แปด พี คือกลยุทธ์การตลาดที่มีประสิทธิภาพอย่างหนึ่งในการทำธุรกิจและเป็นที่ยอมรับอีกทั้งยังถือว่ากลยุทธ์นี้เป็นแม่บทในการพัฒนากลยุทธ์ซีรีส์ต่างๆ ประกอบไปด้วย Product Price Place Promotion Packaging Personnel Operation Power หนึ่ง Product การสร้างความแตกต่างของผลิตภัณฑ์ที่ดึงดูดผู้บริโภคและการใช้การเย็บแทนการติดกาวที่รองเท้า สอง Price การกำหนดราคาโดยสำรวจจากคู่แข่งเป็นหลักให้มีราคาใกล้เคียงกับตลาดมากที่สุด สาม เพ Price ช่องทางการจัดจำหน่าย หนึ่ง หน้าร้านหรือบูธ สอง ออนไลน์ สาม ตัวแทนขาย สี่ โปรโมชั่น ในช่วงแรกจะเน้นโฆษณาและประชาสัมพันธ์การส่งเสริมการขาย เพื่อกระตุ้นการให้เกิดการทดลองใช้การซื้อมากขึ้น และการลดราคา ห้า Packaging ผู้บริโภคสามารถนำกลับมาใช้ใหม่ มีรูปลักษณะที่เตะตา หก Personal ให้พนักงานเป็นคนกลางอธิบายคุณสมบัติสินค้าและจูงใจทำให้สินค้าขายได้ มีการให้รางวัลให้กับพนักงาน เจ็ด Foundation การทำโฆษณาชวนเชื่อออกสื่อวิทยุหรือสื่อออนไลน์เชิงบวกให้กับผลิตภัณฑ์ แปด การสมัครเป็นตัวแทนขาย การสั่งซื้อสินค้าครั้งละมากๆ จะได้ราคาที่ถูกลง มีการต่อรองราคาสินค้า และเป็นผลดีต่อบริษัทและลูกค้า
Created using Powtoon.